ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด เหล่าสัตว์ร้าย ผู้รักษาการที่ประตูทางเข้าอดไม่ได้ที่จะมึนงงเมื่อพบว่าเป็นฉินหยุนที่วิ่งเข้ามา ขณะที่มึนงงอยู่นั้นร่างของเขาก็ผ่านหายไปแล้ว อืมนั่นฉินหยุนหรือ ไม่ใช่ว่าถูกขังอยู่ในหอคอยทันสวรรค์ ผู้รักษาการวัยกลางคนเอ่ยถามมึนงง เป็นฉินหยุนต้องรีบรายงาน หนึ่งในผู้รักษาการเฒ่าชราเอ่ยคำและเร่งรีบวิ่งไป เมื่อเดือนก่อน ชินหยุนถูกคุมขังเอาไว้ในหอคอยทันสวรรค์ และตอนนี้ถึงกับออกมาได้แล้ว บรรดาผู้รักษาการต่างไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น พวกเขาเพียงทราบว่าเรื่องนี้สำคัญยิ่ง ดังนั้นจึงต้องเร่งรายงานต่อผู้มีอำนาจสูงกว่า ชินหยุนก้าวเดินออกจากหอคอยทันสวรรค์จึงพบว่าภายนอกมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่น้อย โดยเฉพาะกับบรรยากาศ หลังออกมา เขาจึงเร่งมุ่งหน้าไปยังบ้านพักในป่าไผ่ บ้านในป่าไผ่ ประตูปิดเอาไว้อย่างแน่นหนา ภายในไม่มีผู้ใดอยู่ สวนเต็มไปด้วยวัชพืชมองเพียงครั้งเดียวก็ทราบว่านี่ปล่อยถูกทิ้งร้างมาหลายวันแล้ว อาจารย์ไปจากสถาบันยุทธเฮาหลิงแล้วจริง ชินหยุนรู้สึกเสียศูนย์ขณะลอบถอนหายใจอยู่ภายใน จากนั้นเขาจึงเร่งรีบมุ่งหน้าไปยังบ้านพักของผู้อำนวยการ มันเป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้สีแดง ในสถาบันยุทธเฮาหลิง บ้านไม้สามชั้นตั้งอยู่เคียงข้างลานฝึกยุทธ ที่ห้องหนังสือในบ้านไม้ของผู้อำนวยการจาง เขากำลังอ่านหนังสืออยู่แต่อย่างกะทันหัน เขาได้เห็นฉินหยุนในชุดขาวยืนยิ้มตรงหน้า เขาพลันตระหนกจนคิดว่าเห็นผีเข้าตอนกลางวัน ชินหยุนยิ้มกล่าว ผู้อำนวยการข้ามาเพื่อทวงรางวัล เมื่อเดือนก่อน ข้าจัดการเจียงหลางในการทดสอบปลายภาคเรียน เหมือนว่าข้ายังต้องได้รับหนึ่งแสนเหรียญผลึกเป็นรางวัลนะ ในวันนั้น รางวัลที่ชินหยุนได้รับไปมีเพียงเม็ดยาพลังธาตุชั้นเลิศสิบเม็ด ตอนนั้นเป็นเขาโดนผู้คนจากตำหนักดวงดาววิญญาณสีครามขัดไปก่อน พอผู้อำนวยการจางได้ยินเสียงของชินหยุน เขาจึงมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตา กระทั่งถามออกด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ นี่เจ้าออกมาได้ยังไงกัน ข้าสร้างรูที่ยอดของหอคอย จากนั้นจึงค่อยใช้วิชาหดกระดูกเพื่อลดขนาดร่างกายและค่อยหนีออกมา ชินหยุนยิ้มกล่าว เร็วเข้าขอรับ เอารางวัลข้ามา ผู้อำนวยการจางคิ้วกระตุก ทุกคนต่างทราบดีว่าหอคอยทันสวรรค์แข็งแกร่งเพียงใด กระทั่งขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่เก้ายังไม่อาจหลบหนีออกมา ลำพังอะไรกับเด็กหนุ่มขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ห้าเพียงคนเดียว เจ้าช่างชอบทำอะไรที่เกินกว่าสามัญสำนึกจะคิดได้จริงๆ ผู้อำนวยการจางเพียงยอมรับความจริงขณะดำเนินเรื่องให้ชินหยุนเข้าศึกษาในสถาบันของภาคเรียนถัดไป ตั้งแต่คนของตำหนักดวงดาววิญญาณสีครามเข้าสถาบันยุทธ ค่าเล่าเรียนจึงเพิ่มขึ้น ทั้งหมดเป็นมูลค่าหนึ่งแสนเหรียญผลึก ชินหยุนขมวดคิ้วเพื่อหลบหนีออกมา เขาต้องหมดสิ้นเหรียญผลึกทั้งหมดที่มีในหอคอยทันสวรรค์ เขาทำได้เพียงโอดครวญแพงนัก ผู้อำนวยการจางส่งมอบตรานักเรียนใหม่มาให้และกล่าว ค่าเล่าเรียนที่เพิ่มขึ้นหมายความถึงทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ในช่วงสิบวันนี้มีการประลองของภาคเรียนใหม่ก็เริ่มไปได้แล้วทั้งสิ้นแปดวัน เจ้าคิดเข้าร่วมหรือไม่ การแข่งขันนี้จัดขึ้นโดยตำหนักดวงดาววิญญาณสีคราม โดยหลักแล้วเป็นการออกล่าสัตว์ร้าย แน่นอนขอรับ ชินหยุนเร่งรีบกล่าวรับคำ เขารู้สึกเสียดายไม่น้อยที่พลาดไปแล้วตั้งแปดวัน บริเวณทางตะวันตกของสถาบันยุทธเฮาหลิง มีสวนขนาดใหญ่ซึ่งถูกล้อมเอาไว้ด้วยกำแพงสูง ชินหยุนตามผู้อำนวยการจางเข้าภายในสวน สวนแห่งนี้คงอยู่มานานหลายปี ทั้งยังกว้างขวางยิ่ง ตอนนี้มันกำลังถูกใช้เป็นที่ทดสอบและแข่งขัน ผู้อำนวยการจางกล่าว ตำหนักดวงดาววิญญาณสีครามได้รวบรวมสัตว์ร้ายจำนวนมหาศาลไว้ที่นี่ พละกำลังของพวกมันทัดเทียมขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ห้า จำเป็นต้องใช้การประสานงานของทั้งห้องเพื่อจัดการมันลงได้ และห้องเก้าก็มีเพียงเจ้า หมายความว่าเจ้าต้องล่าและสังหารพวกมันด้วยตัวเอง สำหรับผู้ที่สังหารได้มากที่สุดจะได้รับรางวัลไปตามลำดับ ชินหยุนคล้ายหิวกระหายขณะยิ้มกล่าว เริ่มได้เลยใช่หรือไม่ขอรับ เจ้าต้องระวังสัตว์ร้ายให้ดี ตอนนี้เวลาเหลืออีกเพียงสองวัน เจ้าไม่น่าจะฆ่าได้มากมายอะไรเพียงนั้น จงอย่าได้ฝืนตนเอง หลังเปิดประตู ผู้อำนวยการจางคิดอยากพูดอีกหลายอย่างก่อนชินหยุนจะเข้าไป ทว่าในพริบตา เขาก็หายตัวเข้าไปแล้ว หากต้องการได้รับทรัพยากรในสถาบันยุทธเฮาหลิงหรือสถาบันยุทธแห่งอื่น ก็จำเป็นต้องได้รับผลลัพธ์ที่ดีในการแข่งขันหรือการทดสอบเสียก่อน เหลืออีกแค่สองวัน เราต้องรีบลงมา หาสัตว์ร้ายพวกนั้นและต้องพยายามให้มากเพื่อรางวัล เราต้องไม่เสียหนึ่งแสนเหรียญผลึกเป็นค่าเล่าเรียนโดยสูญเปล่า ชินหยุนคิดเช่นนี้กับตัวเอง วิว ท้องฟ้าแปรเปลี่ยนไป เมฆสีเทาเข้ามาแทนที่ฝนเริ่มตกลงมาหนักสภาพอากาศแปรเปลี่ยนอย่างกะทันหัน ป่าที่อยู่ในสวนทดสอบแห่งนี้ทั้งมืดและหนาวเย็น ทั้งยังเต็มไปด้วยโคลน ฝนสาดซัดยิ่งมายิ่งหนัก มันชะล้างร่องรอยทั้งหมดของสัตว์ร้ายจนเกลี้ยง กล่าวได้ว่ามันยิ่งทำให้ยากต่อการตามรอยสัตว์ร้าย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ